อืม ช่วงนี้เรตติ้งของร้านไม่ค่อยดีเลย ไม่จะโม้นะ เฮ้ยเฮ้ยเลื่อนลงไม่ได้โอเคช่างเถอะ อ่ะ อีกหนึ่งวันกับการเปิดร้าน
แล้วลงมาดูในไก่ย่าง
ฮะ What the hell โอเค นี่คนคาดเดากันได้วิธีการอาหารมันก็ต้องก็มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เราต้องทำให้เนื้อมันสุกซึ่งเนื้อที่ให้มาที่จะสุกอยู่แล้ว มันไม่สุกซึ่งเพื่อความสุก จากพรีเมียมว่าแต่เฮลอ๋อ
หืม รีบไปไหนอ่ะ
นี่ไปต้อนรับลูกค้าอยู่
รีบไปไหน อืม
เสียวตรงนี้ เมนูหนึ่งมาแล้ว ขอขอขอทำเมนูหนึ่ง อืม
เออดูไอเดีย
นี่เสียงอะไร
เออใครทำเบคอนใหม่เลย
ฮะ เอ่อ โฟ ทำเมนูสองหน่อย
ที่เหี้ย
เบอ
นั่นแหละ
เป็นไงครับอร่อยไหมครับ เอาบิดหายไปเลย
เออถ้าว่าเป็นทรายกับเพิ่มนี่ไงตาเขาจะได้เงินเพิ่มใช่ไหม
ใช่มันได้เงินเพิ่มได้ไปตั้งสิบบาทไง เราต้องบริการดีกับลูกค้า หมดหมดนี้ยังไม่ยังไม่สะอาดเลยนะ โอ้ยจานเต็มหมดเลยหมดเอ็กจานเยอะเกินไป ทูมัดหมดเอ็กทูมัด หมดเอ็ก ใครสั่งอะไรเนี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้เสียงอะไรฮัลโหล What the hell
สั่งไอ้นั่นไงสั่งไอ้ที่ใส่ไอ้นั่นเพิ่มที่ใส่เป็นไฟ
นั่นปกติในในในร้านร้านนี้หรือเปล่า เอาว่า เมนูสองเสร็จแล้วครับผม ขอโทษที่เลยรอนานานนะครับพอดีเพื่อนร่วมงานผมมันขี้เกียจนิดหน่อย เหนือแสงจริง
เสียเป็นไฟหมด
ไปช่วยกันทำหน่อย โอ้ยโอ้ย What the เออ เอ้า The hell ร้านเราเปิดอยู่ในโอไฮโอหรือเปล่าเนี่ย โคตรโกหก What the hell โอ้ เขาของเขาเขาไม่รู้จะสั่งอะไรแน่เลยโอ้ อืมแป้งกับเนื้อ มามาช่วยกัน
เฮ้ยทำแล้วทำแล้วแป้งกับเนื้อ
เห็นแล้ว เอ่อเตรียมจานเพิ่มหมดเลย
เฮ้ยคณะที่ตัวปลอม คณะที่ตัวปลอมเข้าร้าน
เออเฟรนช์ฟรายไหมทุกคน เฟรนช์ฟรายไหม โอเคโอเคได้เมนูมาเพิ่มละ โอ้ อ่าหัวเลย เอ้าเฮ้ย อืม แล้วเสียงระดับเท่าไหร่เนี่ยทำไมมันดังจังเลย โอเคน่าจะดีขึ้นหน่อย
ได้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 เลย
พูดเท่าไหร่นะ
โอ้ดูเหมือนต้องลาก่อน
หกใช่เมนูหกโอเค เอาดีเอา what the hell เออ เออเออ
เรา
ฮะ หมดเอ็กโฟกัสไปแล้วแต่เราก็ต้องทำงานต่อ เออหมดเอ็กแกทำหมด ทำไงกันตอนนี้ตอนนี้ เนื้อหายไปไหนก็หมดก่อน เนื้อตกพื้นเต็มเลย เลยฮัลโหลเกิดอะไรขึ้น ทำไมเนื้อตกพื้นเต็มเลยหมดเอ็กโอ้ ได้ละ ทำเร็วหมดเอ็ก ต้องเร่งมือหน่อยมือเจ็ดเร็ว ด่วน แป้ง โอ้โหหมด เอาเฟรนช์ฟรายมาเอาเฟรนช์ฟรายมาเดี๋ยวนี้ โอ้ เหมือนว่าดูเหมือนว่าร้านจะปิดแล้วโอเค มันยังไม่สุกได้ไงเนี่ยโอเค เฮ้อ ไหนขอดูเรตติ้งหน่อยสิ เจ๋งสามดาว วู้ เออ โอ้ ผลตอบรับดีมากวันนี้ แจ่ม แต่ยังไงก็ตาม นะ ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปแล้วล่ะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ไว้เจอใหม่กันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ ปิดคลิปเฉยๆกินไป กิน กิน